ตะเอ๋สวัสดีค่ะทุกคน โกโก้กลับมาแล้วค่ะ ไหน มีใครคิดถึงโกโก้กันไหมเอ่ย <laughs> ช่วงนี้หายไปนานเลย พอดีว่า เออ คนทำคลิปมันติดเกมอะ ทุกคนเคยมีปัญหาในการตอบแชทกันหรือเปล่าคะ หืม มีคนทักมา เอ้ยแต่ขี้เกียจพิมพ์จังเลย มีวิธีไหนที่จะไม่ต้องพิมพ์ไหมนะ ทางเราขอนำเสนอสติกเกอร์ไลน์ที่จะอำนวยความสะดวกสบายให้แก่ทุกคน สติกเกอร์ไลน์ ChanomCocoa ที่มีให้เลือกทั้ง สี่สิบ รูปแบบ มีหลายท่าทางหลายอารมณ์ให้เลือกใช้มากมาย พร้อมกับข้อความกำกับด้วยนะ ว้าว นี่มันสุดยอดไปเลยฮะ ว้าว สติกเกอร์ไลน์ ChanomCocoa วางขายแล้วใน LINE Store เพียงแค่พิมพ์ค้นหาคำว่า ChanomCocoa ในภาษาอังกฤษ หรือว่าจะกดลิงก์ใต้ description ของวิดีโอนี้ก็ได้ ราคา หกสิบ บาท แต่ว่าในราคานี้เราไม่ขาย ตอนนี้เราขายราคาเพียง สามสิบเอ็ด บาทเท่านั้น แอบกระซิบมาว่าถ้าผลตอบรับดีอาจจะมีเจนสองแน่นอน นั่นแหละค่ะทุกคน อย่าลืมไปอุดหนุนค่าชานมให้เราด้วยนะคะ ซื้อเถอะนะ อยากกินชานมแล้ว